มาครับถึงคิว Toyota Vigo สีน้ำเงินนี้นะครับ ทดสอบ 4 step นะครับ step แรกเช็คเฟสลำโพงฮะ คันนี้ทำแค่ ตู้และแผงหลังนะครับ เป็นตู้ bandpass นะครับ 10 นิ้ว 10 นิ้วไว้คู่นะฮะโครงปั๊มนะฮะชุดนี้ประหยัดสุด 19,900 ครับ แผงหลัง 6644 นะฮะ ตู้ 10 นิ้ว bandpass เตี้ยๆแบบนี้ฮะ ปิดเปิดไฟฮะ ทดสอบ นะเราจะเห็นว่าคันนี้หุ้มหนังเป็นสีดำตัดด้วย น้ำเงินแดงนะครับ เปิดไฟฮะ ไฟเลือกใช้เป็นไอซ์บลูนะฮะ ตู้เตี้ยๆนั่งสบายนั่งสบายฮะคนสูง 170 นั่งสบายเลยนะฮะ10 นิ้วปั๊มนะครับไว้คู่ฮะ แผงหลังเราให้ใหญ่เลยนะฮะเป็น 8644 นะครับ แผงหลัง 8 ดอกนะฮะขับด้วย power นะฮะของ YSK นะฮะ ตัว 50.4 ฮะแล้ว YSK อีกหนึ่งตัวฮะ เบอร์พันนะครับตัวนี้ฮะ ทำหน้าที่ขับ YSK 10 นิ้ว ในตู้ bandpass พร้อมสำรองไฟด้วย KX 1 ล้านไมโครฮะ ในระบบลูกค้ามีจอ Android มาอยู่แล้วนะครับ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย preamp 7 band YSK ฮะ ในระบบมีเท่านี้มีเท่านี้นะครับ ได้เสียงดีๆไปอีกหนึ่งลำอีกหนึ่งลำนะครับ เสียงโจ๊ะโจ๊ะกันไปเลยนะครับ ครบครันครบครันนะครับ power 2ตัวเอาอยู่เอาอยู่ในระบบนะครับ แผงประตูหน้าลงที่เดิมนะครับ ลูกค้าเน้นใช้งานนะครับ นี่ครับ ใหญ่โตเลยนะครับ นี่ฮะมาดูแผงประตูเดิมนะครับ แบบนี้ฮะ มาเดี๋ยวนะเร่งเสียงให้ฟังกันหน่อยนะฮะ preamp 7 band